ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอแอนโทนีเผยค้นพบตัวเองอีกครั้งหลังฟอร์มเด่นกับทางของเรอัลเบติส โดยงานนี้แอนโทนีค้นพบความสุขในการเล่นฟุตบอลของตนเองกันอีกครั้งหลังย้ายมาเล่นกับทางของเรอัลเบติสด้วยสัญญายืมตัวและก็เริ่มต้นอย่างร้อนแรงในครั้งนี้โดยแอนโทนีแนวรุกชาวบราซิเลียนเปิดเผยว่าเขาเองก็ค้นพบตนเองกันอีกครั้งหลังจากย้ายจากทางด้านของฝั่งแมนยูมาเล่นกับทางด้านของเรอัลเบติสด้วยสัญญายืมตัวและก็สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วทำไปถึง สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงเล่นนะฮะสี่เกมแรกกับทางด้านของเบจิโกตามการรายงานจากทางด้านของเรเลโบมวลพระราชบดีที่ผ่านมา ผมมีความสุขดีที่นี่และก็มีเพื่อนร่วมทีมอย่างทางด้านของอิสโก้ที่เข้าใจง่ายถ้าคุณเข้าใจในฟุตบอลนะคุณก็คงเข้าใจในอิสโก้ได้ง่ายมากเลยนะในขณะนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผมที่จะได้เล่นกับนักเตะแบบเขาเหมือนโจวานนี่โรเซโรหรือได้รับความไว้วางใจจากทางด้านของมานูเอล เปเยเกรีสำหรับผมแล้วการเริ่มต้นนะฮะที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมาก สิ่งที่ผมทำให้ผมสุขความสุขมากขึ้นตอนนี้ก็คือผมค้นพบตัวเองอีกครั้งมีความสุขและก็ความสนุกแต่ละวันมากขึ้นทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อเรานั้นสบายใจดีมีความสุขดีพอใจและผมก็ทำผลงานทั้งสมองและร่างกายเพื่อจะมาถึงช่วงเวลานี้ผมมีความสุขเป็นอย่างมากกับเรื่องนี้ตอนที่ผมอยู่ที่อังกฤษผมยังคงทำงานทั้งสมองและก็ร่างกายที่ผมเรียกว่าสบายดีผมกำลังเตรียมช่วงสำหรับช่วงนี้สำหรับเวลานี้ โดยแนวรุกไว้สี่ปีรายนี้นะผมยังคงเปิดเผยเกี่ยวกับด้านของชีวิตในแคว้นอาตาลูเซียเขาเองนั้นก็รู้สึกบอกว่าเหมือนอยู่บ้านมากกว่าแมนเชสเตอร์โดยกล่าวบอกว่ามันทำให้ผมเองนั้น นึกถึงบราซิลเป็นอย่างมากผมรักเมืองเมืองนี้ผมต้องการแสงแดดผมต้องการสภาพแวดล้อมแบบนี้ครอบครัวของผมก็มีความสุขมากในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะผมมีแพลนหลายคนที่เคยเล่นที่นี่นะแล้วก็มีเพื่อนด้วยและพวกเขาเองก็ทำให้ผมสงบมากในการที่จะเซ็นสัญญาผมมีความมั่นใจในการมาที่นี่และคือการตัดสินใจที่เรียกว่าดีสุดสำหรับผม ผมหวังว่าจะได้ทำแบบนั้นต่อไปในครั้งนี้นักเตะที่เคยผ่านมาที่นี่อย่างเช่นริคาโด โอลิเวราและก็เดนิซอลส์พวกเขาเองส่งข้อความมาถึงผมและก็บอกกับผมว่าแฟนๆยอดเยี่ยมแค่ไหนผมยังคงเขียนถึงเอเมอร์สันโรยโรยาวเนี่ยในครั้งนี้ด้วยผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาเป็นอย่างมากในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะแอนโทนีผู้ที่ไม่คิดว่าจะกลับมาอีกที่แมนยูในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีต้องรอหลังเบรกทีมชาติได้เมนูคืนทัพในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เมื่องานนี้แมนยูนะผมจะต้องรอจนถึงหลังเบรกทีมชาติในช่วงเดือนมีนาคมถึงจะได้ตัวคอบบี้เมนูกองกลางกลับมาช่วยทีมกันอีกครั้งโดยแข้งวัยสิบเก้าปีรายนี้ได้รับอาการบาดเจ็บที่น่องนะฮะระหว่างซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและเป็นหนึ่งในสิบสองแข้งทีมชุดใหญ่ที่ไม่มีชื่อในเกมที่ทีมบุกแพ้สเปอร์ศูนย์ต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้ทางด้านของโรเบนอาโมริมกุนซือของทีมเปิดเผยบอกว่าเมนูจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวในครั้งนี้หลายสัปดาห์เลยนะโดยจากการรายงานข่าวล่าสุดของทางสโมสรระบุเลยนะว่าเมนูนั้นจะกลับมาซ้อมได้อีกครั้งหลังช่วงเบรกทีมชาติในช่วงเดือนหน้าและคาดการณ์กันว่าจะพร้อมลงเล่นได้ช่วงต้นเดือนเมษายนโดยปีศาจแดงเองนั้นจะยังคงไม่มีนะครับผมทางด้านของหลายคนไม่ว่าจะเป็นทั้งลิซานโดมาร์ติเนส อามัดเดียนโบร รุกชอ เมสันเมาส์ และก็จอห์นนี่อีแวนรวมไปถึงเมนูที่จะพลาดในเกมเจอกับเอเวอร์ตันในช่วงสัปดาห์นี้แต่คาดการณ์กันว่าพวกมานูเอล อูกาสเต้ คริสเตียน เอริกเซน เรนี่โยโร ไอน์สไตน์ บายินเดีย โชบี้ โครเยอร์ อาและก็ชอมฮีตันจะกลับมามีชื่อกันอีกครั้งในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารันงานงานนี้ไม่ทนแล้วเมื่อแมนยูเองนั้นเลือกนะฮะตัวแทนของอัมบริมเป็นที่เรียบร้อยหลังพาทีมจมที่สิบห้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยงานนี้บอกว่าไม่ทนแล้วนะฮะเมื่อแมนยูเลือกตัวแทนอัมบริมเป็นที่เรียบร้อยหลังยังเข็นทีมไม่ขึ้นร่วมไปอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางคะแนนในครั้งนี้โดยเอลนาซิอองนานสื่อแดนกระทิงดุรายงานข่าวบอกว่าแมนยูทีมยักษ์หลับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเริ่มมองหาเขาเรียกว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่โรเบนอาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสกันแล้วหลังจากที่ยังเข็นทีมไม่ขึ้นสักที ซึ่งโรเบนอาโมริมเข้ามาคุมทีมแมนยูต่อจากด้านของเอริกเทนฮากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนแต่หลังจากผ่านไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดผลงานกลับมีแต่ทรงกับสุดชนะไปเพียงแค่ เก้า เกมเสมอไป สาม และก็แพ้ไปอีก เก้า นัดจนล่าสุดนั้นหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกห่างจากอันดับที่สี่ พื้นที่ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากถึง สิบห้า แต้มล่าสุดนั้นแหล่งข่าวระบุเลยว่าบอร์ดผู้บริหารของฝั่งแมนยูเองนั้นกำลังมองหากุนซือคนใหม่มาแทนที่โรเบนอาโมริมในครั้งนี้หลังจากที่เฮดโค้ชนะครับผมชาวโปรตุเกสรายนี้ยังคงยึดมั่นกับทางด้านของในระบบเล่นหลังสามแล้วก็ปรัชญาของตนเองแต่ว่าทางด้านของฝั่งผู้เล่นในปัจจุบันนั้นไม่เหมาะกับแนวทางในการทำทีมของเขาในครั้งนี้มากที่สุดนะส่วนด้านเอลนาซิอองนานเปิดเผยว่าหนึ่งในบอร์ดบริหารของฝั่งแมนยูพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือชาบีเอร์นันเดสอดีตกุนซือบาร์เซโลนาที่กำลังว่างงานอยู่ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวผูกพันกับปีศาจแดงในครั้งนี้เช่นเดียวกันก่อนที่จะลงเอยกับทางด้านของบริเวณอาโมริมทางนี้มีการรายงานข่าวนะว่าชาบีเอร์นันเดสตัดสินใจแล้วว่าจะไม่รับงานนะฮะในการคุมทีมในช่วงระหว่างฤดูกาล และขอให้ใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวก่อน โดยมีความเป็นไปได้นะฮะ ที่ทางด้านกุนซือวัย สี่สิบห้า ปีรายนี้ จะพร้อมรับงานในช่วงซัมเมอร์นี้ หากว่าได้รับข้อเสนอ และก็แผนงานที่น่าสนใจ ซึ่งชาบี เอร์นันเดสถือเป็นกุนซือคนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง หลังเริ่มงานกับอัลซาชในกาตาร์คว้าแชมป์ลีกหนึ่งสมัย กาตาร์คัพสองสมัย และก็แชมป์บอลถ้วยอีกสี่ใบ ผ่อนจะพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิกา ลาลิกาสเปน และก็สเปนิชซูเปอร์คัพอย่างละหนึ่งสมัย ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงผีเรียกคืนตั๋วปีอดีตพนักงานอาวุโส หลังเสียชีวิตเพียงแค่สองวันเท่านั้น โดยงานนี้น้อยของทางด้านเดลี่เมลนะฮะเปิดเผยบอกว่าแมนยูเองนั้นเรียกคืนตั๋วปีของแคทฟิฟนะฮะอดีตพนักงานต้อนรับผู้ล่วงลับหลังเสียชีวิตเพียงแค่สองวัน โดยคุณป้าฟิฟเนี่ยเสียชีวิตเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วด้วยวัยเพียงแค่ แปดสิบห้า ปีนะฮะทำให้ทำงานให้กับพนักงานของปีศาจมากกว่า ห้าสิบ ปี โดยเข้าร่วมทีมครั้งแรกภายใต้การบริหารของเซอร์แมสบัสบี้เมื่อกันยายนปี หนึ่งเก้าหกแปด ท่ามกลางเขาเรียกว่าความไว้อาลัยของทุกคนที่สโมสร โดยสื่อเจ้าดังกล่าวเปิดเผยนะว่าพนักงานของสโมสรต่างต้องตกตะลึง เมื่อมีการเปิดเผยว่าแมนยูนั้นโทรหาญาติของฟิลิปเพื่อจะสอบถามของตั๋วปีของเธอคืน เพียงสองวันหลังจากที่เธอเสียชีวิต อย่างไรก็ตามนะผมสโมสรอ้างเลยนะว่าเป็นความเข้าใจผิด และก็ไม่ได้มีการเรียกตั๋วคืนแต่อย่างใด ทางนี้การบริหารงานของกลุ่ม อี ดี ออส ของเซอร์จิม แรดคลิฟกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะ โดยก่อนหน้านี้มีการปลดพนักงานมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คนแล้ว รวมถึงยกเลิกสถานะทูตของสโมสรของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และก็นโยบายลดค่าใช้จ่ายต่างๆ มากมายตามมาในครั้งนี้อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ดูแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะแก้ตัวกันอย่างไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงจัดทีมได้แบบพอดี แมนยูสอบไร้ สิบเอ็ด นักเตะในการเยือนเอฟเวอร์ตันในครั้งนี้นะ เมื่อเอาบริมมึนตึบนะฮะ แมนยูสอจะไร้นักเตะถึง สิบเอ็ด รายในเกมไปเยือนเอฟเวอร์ตัน ดาวดังเพียบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งลิซันโด มาชิเนส อามาดเดียนโร คอบบี้เมนู รวมไปถึงมานูเอล อูกาสเต โดยบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูเองจะนำทัพปีศาจแดงเองนะฮะ บุกไปเยือนเอฟเวอร์ตันที่สนามกุลสันพาร์คในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศไทย ในเวลานี้สถานการณ์ของทางฝั่งแมนยูเองก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก หลังเกมล่าสุดออกไปพ่ายทางด้านฮอตสเปอร์นะฮะ ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่งผลให้ไปรั้งอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนแล้ว โดยมีแค่ ยี่สิบเก้า แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากนั้นอาโมริมเองก็ยังเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายกันอีกด้วย หลังเกมล่าสุดนั้นคอบบี้เมนูนะฮะ โชบี้โครเยอร์ มาเนียล อูกาเชเต้ และก็อามัดดิยันโร เจ็บเพิ่มเติมโดยเฉพาะรายหลังเนี่ยคงปิดเทอมตามลิซันโดมาร์ติเนสในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ